บนเส้นทางชีวิต เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดิน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต่อการตัดสินใจ และเป็นสิ่งยากยิ่งใหญ่ ในการประคับประคองชีวิตให้อยู่ได้ดี ในทิศทางที่ตนได้เลือกใช้ชีวิต เยาวชนเหล่านี้ เลือกที่จะมีชีวิตในเส้นทางธรรม สามเณร คือเหล่ากอของสมณะ ถือเป็นกำลังพลของพระพุทธศาสนาที่จะทำหน้าที่สืบต่อคุณงามความดี เผยแพร่สัทธรรมคำสอนพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปยังหมู่ชน เพื่อโลกนี้ คนเหล่านี้จะได้มีความสุข และอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เหล่ากอของสมณะ ก็คือผู้ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นสมณะในกาลข้างหน้า เมื่อสมณะคือผู้สงบระงับ คือผู้มีศีลาจารวัตรควรแก่การกราบไหว้บูชาฉันใด เหล่ากอของสมณะหรือสามเณร ย่อมต้องดำเนินรอยตามวัดปฏิบัตินั้นเช่นกัน พระภิกษุ อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยด้วยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ สามเณรยังเยาว์วัย งามด้วยกรอบธรรมะของศีลสิบ เหมือนต้นไม้เล็กๆที่ค่อยๆเติบโต จะงดงามแกร่งกล้ามากน้อยเพียงไร ย่อมอยู่ที่ผู้รดน้ำพรวนดิน และประการสำคัญ ชีวิตทุกชีวิต จะมีคุณค่าเพียงใด ขึ้นอยู่กับการประคับประคองดูแลชีวิตของตนเอง บนเส้นทางธรรม ไม่มีสิ่งใดจะรักษาสภาพปกติไว้ได้ นอกเหนือไปจาก คุณความดี ธัมโมหเวรักขติธัมมจารี ธรรมนั่นแหละรักษาผู้ประพฤติธรรม สามเณรมาจากถิ่นที่ต่างๆกัน ครอบครัวต่างๆกัน เมื่อมาอยู่รวมกันณที่นี้ ไม่มีใครแตกต่างไปจากใคร พระอาจารย์ พระพี่เลี้ยงทุกรูป ล้วนปีติภูมิใจ ที่ต้นไม้เล็กๆที่ตั้งใจรดน้ำพรวนดิน ด้วยจิตใจและธรรมะ ด้วยความเมตตาปรารถนาดีเหล่านี้ ต่างเติบโตกล้าแกร่ง และงดงามด้วยความดี มีความขยันอดทน เคารพเชื่อฟัง ไม่เคยทำสิ่งใดให้ต้องเดือดร้อนแก่หมู่คณะหรือญาติโยม สาธุชนญาติโยม ไม่มีใครที่ไม่อนุโมทนา แม้ว่าหลายต่อหลายคน จะแอบหลั่งน้ำตา ที่เห็นกิจวัตรประจำวันที่ไม่น่าจะมีเวลาให้ว่างได้ ไม่มีโอกาสให้สามเณร มีชีวิตสนุกสนานเหมือนเด็กวัยเดียวกันได้ แต่น้ำตานั้น เป็นน้ำตาแห่งความปีติภูมิใจ
ตอนเช้าตื่นตีห้า ล้างหน้าแปรงฟัน สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จ เราก็ไป ลงบุญ ทำความสะอาดกุฏิออกเดินบิณฑบาต แล้วตั้งแถว ไปฉัน ฉันเสร็จ กลับมาที่โรงเรียนปริยัติ แล้ว เรียน หนังสือ พอเรียนเสร็จ ก็ห่มผ้า ตั้งแถว ไปฉันเพล ทำความสะอาดกุฏิ รดน้ำต้นไม้ เสร็จแล้วสรงน้ำกัน แล้วห่มผ้า สวดมนต์ทำวัด เย็น แล้วก็เรียนวิชาเสริม จำวัด สี่ทุ่ม เป็นเช่นนี้ทุกวัน
เราเรียนหนักแต่ไม่หนักใจอะไร พระอาจารย์บอกว่า ศาสนาจะคงอยู่ได้ ก็ต้องมีผู้สืบต่อ การศึกษาพระธรรมวินัย คือการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
ไม่แปลกเลย ที่ใครจะได้เห็นภาพสามเณรรดน้ำต้นไม้ดูแลความสะอาดเรียบร้อยของเสนาสนะโรงเรียน ด้วยใบหน้าและท่าทางที่แจ่มใส พระพี่เลี้ยงมาดูแลบ้าง ปล่อยให้สามเณรดูแลกันเองบ้าง เป็นการฝึกวินัย ฝึกการอยู่ร่วมกันในสังคม ไม่แปลกอีกเช่นกัน ที่ภาพสามเณรคร่ำเคร่งอ่านหนังสือ หรือขมักเขม้นในการเรียน การตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิ ก็เป็นภาพที่คุ้นชินอยู่กันด้วยไมตรีจิต และยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ยึด มีศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งอาศัยให้การอยู่ร่วมกันเป็นปกติสุข เป็นฐานนำไปสู่ธรรมะทั้งหลาย ศาสนทายาทตั้งแต่พระภิกษุ ลงมาถึงสามเณร ทุกรูป หวังความสุขสงบของชีวิต หวังให้สังคม มีสันติธรรม ปรารถนาให้ทุกคนในโลก มีธรรมะ ทำแต่ความดี และความหวัง ตราบที่ดวงใจของศาสนทายาท ยังเปี่ยมไปด้วยศรัทธา และ ความหวัง